สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival ครับผม ทุกคนวันที่ ยี่สิบสาม นี้ครับ อย่าลืมไปอัปเดตเกมกันนะ เห็นไหม เขาขึ้นโชว์ให้อัปเดตแล้วครับ ของเราก็น่าจะประมาณ สิบเก้านาฬิกานะ อย่าลืมไปอัปเดตกันครับ มา คลิปนี้ต่อจากเมื่อวานนะทุกคน หลังจากที่ป่วยไปเนาะก็ไม่ได้เอาคลิปนี้ไปรวมกับคลิปเมื่อวานนะครับ ดังนั้นผมขออนุญาตเอาคลิปนี้มาตัดต่อเลยแล้วกันนะ ก็เอาของครับมาให้กับช่างยนต์นะ เราจะได้อัพเกรดนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ให้ไปถึงเลเวล เจ็ดสิบสี่ สักทีนะเนี่ย ติดอยู่ที่ เจ็ดสิบ มาหลายวันแล้วเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะไปที่โรงงานร้างครับ เพราะว่าเราจะไปจัดการกับเจ้าผู้พันกันนะ ผู้พันจริงๆมันก็คือไอ้ยักษ์เถื่อนแหละ แต่มันดันไปอยู่ผิดที่หน่อยนะ ก็คือไปอยู่ที่โรงงานทิ้งร้างครับ ไปไปกัน ทุกครั้งที่มาอย่าลืมนะ ทุกคนต้องพกทรานซิสเตอร์มาด้วยครับ อย่างน้อย สิบสอง ตัวนะ เพื่อจะเปิดกลไกครับของโรงงานทิ้งร้างให้มันเข้าไปถึงจุดสุดท้ายของอ่าสถานที่แห่งนี้ให้ได้นะครับ โอเค อ่าก่อนอื่นต้องบอกทุกคนก่อนนะว่ามีหลายคนนะครับ ตอนนี้ขอให้ผมทำคลิปหลายคลิปมากเลยนะ คือตอนนี้กำลังทยอยทำนะครับ กำลังพยายามหาเวลามาทำคลิปให้กับทุกคนอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นหลายเกมเนาะ ก็แน่นอนผมไม่ทิ้งเกมนี้แน่นอนครับ แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันว่าผมก็จะพยายามทำคลิปเพื่อให้อ่าผู้ที่เขาต้องการคลิปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าทำคลิปตอบคำถามนะ เกี่ยวกับเกมนี้ให้กับทุกคนที่เขาขอมานะครับ อันไหนผมทำได้เดี๋ยวผมจะทำให้นะ ส่วนอันไหนยังทำไม่ได้เดี๋ยวผมขอติดค้างไว้ก่อนแต่จะพยายามทำให้ครบนะครับ แล้วก็ส่วนหาน้องคนที่ขอเกี่ยวกับวิธีการเชื่อมเกมเข้ากับเว็บของเว็บหลักของเกมเนี้ยนะ คือผมไม่แน่ใจว่าทำบนเครื่อง iOS เนี่ยกับ Android เนี่ยมันทำเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เวลากดเชื่อมต่อ แต่ผมลองกดเข้าไปใน ในเว็บของเขาอะนะ คือเข้าไปตรงเชื่อมต่อของเกมอะครับ กับทางเว็บอะมันมีให้กดเชื่อมต่อโดยใช้ Apple ไอ ดี หรือไม่ก็ Google ได้นะครับ จริงๆเราเชื่อมต่อโดยใช้ Google ก็ได้นะ แล้วก็ สมัครโดยใช้ อีเมลของ Google เราอ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเวลาเราจะ เชื่อมต่อก็แค่ล็อกอินเองครับ ล็อกอินโดยใช้ Google แค่นั้นเองก็เชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทำให้นะแป๊บเดียวครับ ทำเป็นคลิปสั้นๆให้ละกันนะ โอ้โห เมื่อกี้ ค้อนตีเหรอ ทำไมกระเด็นไกลยัง กระเด็นไกลจังเลย ทีนี้ขอพูดถึงโรงงานทิ้งร้างนิดนึงนะครับ คือปกติเนี่ย เวลาเรากดเข้าที่หน้า หน้าแมปแผนที่นะครับ ในส่วนของโรงงานทิ้งร้างเนี่ย มันจะมีรูปของน้องหมาใช่ไหมว่าน้องหมาสามารถ drop ที่โรงงานทิ้งร้างได้นะ แต่ตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มา กี่เดือนแล้วอะสิงหากันยา ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา เกือบจะครบปีแล้วผมยังไม่เจอหมาที่นี่เลย ถ้าเทียบกับ อ่า ยอดแหลมหินปูนนะครับ ป่าหิมะเนี่ย ไอ้ตรงนั้นน่ะยังเจอนะ ถึงแม้ว่าจะเจอน้อยครั้งก็ตามนะครับ แต่อีตรงเนี้ย ไม่เจอเลย ดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำนะครับ <laughs> ใครที่ตามหาน้องหมาแล้วจะมาหาที่เนี่ยผมไม่แนะนำให้มานะ เพราะว่าผมไม่เจอเลย เออ จัดการเรียบร้อยครับ เจ้าผู้พันนะก็ทำ quest การปล้นเสร็จไปแล้ว แต่ทีเนี้ย quest การปล้นของผมอะทุกคนมัน มันให้ไปสู้กับซอมบี้ยี่สิบ wave อีกแล้วครับ แล้วอีเวนต์เพิ่งผ่านไป นะ น่าจะหมดแล้วด้วยนะ ระหว่างที่ผมทำคลิปเนี่ย <laughs> กะว่าจะ เก้าสิบเก้า wave ก็สุดท้ายก็น่าจะได้แค่นั้นแหละนะครับ ไว้มีโอกาสค่อยทำแล้วกันนะ ติดขอติดไว้ก่อนนะครับ อ่า ก็เดี๋ยววันนี้เราจะลุยแค่ตรงนี้ละนะครับ โรงงานทิ้งร้างนะ ไม่แน่เดี๋ยว อืม <laughs> จะบอกว่าทำคลิปต่อก็ไม่ได้ ไม่ไม่กล้า confirm นะครับ ต้องเช็คเสียงของตัวเองอีกทีว่ามี อ่า มีความผิดปกติทางเสียงหรือเปล่านะ เนื่องจากว่าไม่สบาย แต่ว่าตอนนี้ก็ อาการดีขึ้นเยอะแล้วนะ กินยาวันเดียวก็รู้สึกว่าโอเคดีขึ้น ดีขึ้นเยอะเลยอะ แต่วันนี้ยังไม่ได้กินยาเลย เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยกินยาครับ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะทุกคนเนี่ย ตอนนี้ช่วง ฝนพายุอะไรกำลังมา อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ แต่ตอนนี้นะขอเก็บ <laughs> ขอเก็บหญ้าเอาไว้ทำชุดก่อนนะ เห็นไหม แดงทั้งชุดครับ เฮ้ย ได้แบตเตอรี่อีกแล้ว เออ เมื่อคืนผมไปนับแบตเตอรี่ใน อ่า กระเป๋าวิเศษแล้วก็ใน ในลิ้นชักที่ผมเก็บนะ ตอนนี้แบตเตอรี่ครบแล้วนะทุกคน ทีนี้ก็ขาดแค่กระปุกเกียร์ครับกับ ถังแก๊สแดงนะ คือถังถังไม่แน่ใจว่าถังแก๊สแดงจะครบก่อนหรือว่า <laughs> กระปุกเกียร์จะครบก่อนนะ แต่กระปุกเกียร์มันก็ใช่ว่าจะหาง่ายนะ มันต้องไปปั่นสล็อตหรือไม่ก็ไปส่งของนะ ถามว่ามีโอกาสได้ในเร็วๆนี้ไหมก็ ก็อยากให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้นะครับ แต่เอาจริงๆนะเดี๋ยว พรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีอีเวนต์ใหม่มาแล้วอะ เราก็อาจจะไปเน้นตรงกิจกรรมใหม่ก่อนนะครับ ส่วนผมจะลงวันพรุ่งนี้เลยหรือเปล่าก็เดี๋ยวขอดูเวลาในการตัดต่อก่อนนะ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายช่องนะครับที่เขาลงก่อน <laughs> ก็ไปดูกันก่อนได้นะครับ เพราะว่าสไตล์การเล่นแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะ การพูด การใช้คำ การเทคนิคการเล่นแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ สไตล์ผมก็จะประมาณนี้แหละนะ มีความทุลักทุเลในการเล่นเกมนิดนึงนะครับ แม้ว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าแต่ละด่านมันมีอะไรยังไง บางทีเราก็ยังพลาดได้นะ ก็ดูแล้วจำแล้วก็อันไหนไม่ดีก็ลองดูเป็นบทเรียนนะครับ ถือว่าผมมาลองให้แล้วละกันนะ ตามสไตล์ผมอย่างที่เคยบอกไว้นะครับ ก็ตอนนี้เห็นอ่ามีผู้ชมหน้าใหม่นะ มาพิมพ์มาเมนอ่ามาเม้นกันในช่องใต้คอมเมนต์ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาแสดงความคิดเห็นกันนะ หรือว่ามาช่วยกันหาคำตอบในอ่าคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ก็ถ้าใคร มีคำถามนะก็สามารถพิมพ์ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้นะ บางทีผมอาจจะได้อาจจะยังไม่ได้ตอบหรอกอาจจะมีพี่ๆน้องๆนะครับ ชาวเกม Last Day on Earth Survival เนี่ยมาช่วยกันตอบก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมา ช่วยตอบเสริมอีกทีนึงนะ แต่บางทีอาจจะแบบไม่ได้ตอบปุ๊บปั๊บนะทุกคนอาจจะแบบทิ้งไว้พักหนึ่งสิบห้านาทีชั่วโมงต่อชั่วโมงวันหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าจะมีการแจ้งเตือนไปที่ อ่าแจ้งเตือนของ YouTube นะ ก็เข้ามาเช็คกันได้เรื่อยๆนะครับ ชั้นล่างตรงนี้มันมีแก๊สพิษนะ เราต้องไปปิดแก๊สก่อนนะ อ้าว เสื้อไปแล้วหนึ่ง ทำไมเสื้อไปไวจังเลยอะ เห็นไหม กางเกงก็แดงครับ รองเท้าไปยัง รองเท้ายังอยู่นะ แต่หมวกไปแล้วครับ คือชั้นใต้ดินเนี่ยเราต้องปิดกระแสไฟฟ้าแล้วก็ต้องปิด แก๊สด้วยนะ เพราะว่าแก๊สแก๊สเนี่ยมันทำพิษกับเรานะครับ แต่ถ้าใคร พกหน้ากากอ่าพกหน้ากากกันแก๊สมาด้วยเนี่ยก็เดินชิวๆได้เลยนะตรงนี้ แค่เดินไปปิดกระแสไฟฟ้าครับ เออ คือมันก็ทำ damage กับเราเยอะเหมือนกันนะไอ้แก๊สเนี่ย ยิ่งกระแสไฟฟ้ายิ่งทำเยอะนะครับ แล้วทำให้เราติด slow ด้วยนะ เพราะว่าเราถูกไฟฟ้าช็อตนะ ถ้าซอมบี้มารุมตบก็เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็คำถามต่อมาก็คือเราลงมาชั้นล่างทำไมใช่ไหม คำตอบก็คือชั้นล่างมีจานดาวเทียมครับ ที่เอาไว้ใช้ในถิ่นฐานนะ อ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นใต้คลิปแวบๆของคลิปที่แล้วนะครับ มีคนถามผมว่า โต๊ะโดรนกับถิ่นฐานทำอะไรก่อนดี ถ้าเอาตามที่ผมทำนะ ผมทำโต๊ะโดรนก่อนครับ แล้วก็ทำถิ่นฐานต่อ จริงๆก็คือทำควบคู่กันไปอะ แต่ตอนนี้ผมทำโต๊ะโดรนก่อน โต๊ะโดรนในที่นี้ก็คือโต๊ะที่ใช้เอาไว้ชาร์จโดรนนะครับ ไม่ใช่โต๊ะตกตกแต่งโดรนนะ โต๊ะตกแต่งโดรนนี่ก็คือผมยังทำไม่สำเร็จเลย ยังหาเหล็กเส้นไม่ครบเลยครับ แต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยก็คือทำโต๊ะชาร์จโดรนก่อนนะ เออ เพราะว่าถ้าเราทำโต๊ะชาร์จโดรนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปที่ศูนย์ขนส่งนะครับ เพื่อไปเอากล่องถิ่นฐานได้นะ ถิ่นฐานเราก็จะได้ไปไวขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณอีกครั้งสำหรับคนที่แนะนำหลายๆอย่างมาเกี่ยวกับเกี่ยวกับถิ่นฐานนะครับ ว่าอัพตรงนั้นสิ อัพตรงนี้สินะ ก็ผมพยายามแล้วนะครับ ตอนนี้อะไรเติมได้ผมเติมไว้ก่อนนะ ส่วน สิ่งของที่มันต้องคราฟจากถิ่นฐานเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เอาไปเติม ที่ ไหนดีอะ กลัวแบบว่าหลายคนแนะนำมาแล้วผมดันไม่ทำตามอะไรเงี้ย กลัวจะแบบเคืองกันนะ ยังไงก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ ถ้าสมมติผมไม่ได้ ทำตามแบบที่บอกไว้นะ ก็คือ ก็คือนั่นแหละครับ เพราะว่าเราได้คำตอบที่หลากหลายไง แต่เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะทำตามของใครดีนะ แยกร่างไม่ได้ก็เดี๋ยว เลือกอันที่มัน คิดว่าเราน่าจะทำได้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ทำตามคำแนะนำไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน คูปองสีแดงเราต้องเอาอะ เอาไปแทนอะไรดีอะ เออ โอเค โอเคครับ เราได้ของเรียบร้อยแล้ว เราก็ กลับบ้านนะ ตอนนี้เราขอมาเช็คถิ่นฐานหน่อยละกัน กำแพง เหล็กกล้าขาด ยี่สิบ แท่ง มีครบหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูที่บ้านนะครับ ตอนนี้เราก็เอาของมาแล้วอะ เตรียมผ้าเตรียมอะไรมาแล้วอะ ของในลังก็เต็มแล้ว เดี๋ยวต้องเอาของไปใช้บ้างแล้วนะ เมื่อกี้เห็นปืนแวบๆนะครับ ยังไม่ได้เอาไปใช้ พิมพ์เขียวเรา พิมพ์เขียวปืนลูกซองเรามีแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเอาไป ไว้ที่บังเกอร์แล้วกันนะ อันนี้ผ้ายาง ผ้ายางที่บ้านมีอยู่แต่มีเท่าไหร่ไม่แน่ใจ ผ้ายางถ้าเราขาดเราไปคราฟได้นะ แต่เราต้องหายางเยอะหน่อยอะ เพราะว่ายางยี่สิบเส้นเนี่ย เราคราฟเป็นผ้ายางได้หนึ่งอันนะครับ ยางในที่นี้คือยางวงนะ ไม่ใช่ยางท่อนะ เอาถ่านหน่อย ใช้ถ่านเผานี่ รู้สึกว่ามันจะพอดีเลยนะ ใช้ถ่านสิบเก้าก้อนนะครับ ในการเผายี่สิบ ยี่สิบแท่งอะ แล้วมันใช้ทั้งไม้ ไอ้นี่ก็ ก็เยอะนะครับ เหล็กสามเหลี่ยมก็ใช้เยอะมากเลย กระดานก็ใช้เยอะ ไอ้นั่นก็ใช้เยอะ ไม่รู้จะใช้เยอะไปไหนนะ คือถ้าใครยังไม่ได้เริ่มทำถิ่นฐานนั้น รีบทำนะทุกคน มัน มันใช้เยอะมากครับของอะ อย่างน้อยๆมารับของฟรีที่ถิ่นฐานก็ยังดีนะ เพราะว่า ของที่ถิ่นฐานมันแจกอะ มันก็เอามาใช้ในการคราฟของนี่แหละนะครับ อย่างเช่นพวกสายยางอะ บางทีช่วงแรกๆเราหายากมากนะ เพราะว่าเราต้องไปเอาที่ท่าเรือนะครับ ห้องแลบอะ แล้วไหนจะเป็นพวกไอ้ใยหินที่เราต้องเอามาคราฟเป็นกระเบื้องอีกนะครับ แผ่นกระเบื้อง แผ่นกระดานเนี่ยนะ นี่ของบางอย่างผมยังคราฟไม่ได้เลยนะทุกคน เออ เกมนี้มันต้องใช้เวลาในการเล่นครับ ผมนี่เกือบปีแล้วนะ คือถ้าครบเดือนสิงหาเมื่อไหร่ก็คือเล่นเกมนี้ครบปีนะครับ เป็นการเล่นที่ยาวนานนะ อ่ะ ยาวนานมากเลยนะ คือปกติอะเกมนี้ผมเล่นมาตั้งแต่ iPhone เอส อี สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ แล้วผมก็เล่นมาเรื่อยๆเลยอะ แล้วก็เล่นบ้างลบบ้างลบบ้างเล่นบ้างนะ จนตอนนี้ ล่าสุดครับ ไม่ได้แตะ iPhone เอส อี มาพักใหญ่อะ เนื่องจากว่าเรามี iPhone สิบเอ็ด ใช่ไหมล่ะ เออ พอกลับไปเช็คอีกที เอ้า น้องแบตบวม <laughs> ดันจอไม่แน่ใจว่าจอพังหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองซื้อแบตมาใส่นะครับ พอดีว่าเราซ่อมเองได้ไง เปลี่ยนแบตเองได้ก็เลยไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าสมมติจอพังก็อาจจะเปลี่ยนจอมั้ง อย่างน้อยเอามาใช้ดีกว่านะ ดีกว่าเก็บทิ้งไว้ครับ พอดีว่าเป็น iPhone เครื่องแรกเราก็ไม่อยากขายไม่อยากอะไรนะ อยากซ่อมให้มัน ให้มันใช้งานได้นะ อย่างน้อยๆเราก็เอามาฟังเพลงหรือไม่ก็ เอามาฟัง อ่า channel ของพี่แจ็คก็ยังดีนะครับ พี่แจ็ค The Ghost โหลดมาฟังก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชอบฟัง The Ghost อ่ะ The Ghost นะครับ ฟังแล้ว ตาสว่าง ฟังตอนทำงานนี่เพลินมากบอกเลย โอเคทุกคน เฮ้ย คลิปนี้เราไปไปพูดถึงเรื่อง The Ghost ได้ยังไงวะ <laughs> เมื่อกี้นะครับ ก่อนที่เราจะแวะเข้ามาเนี่ย มันมี AirDrop อยู่ เดี๋ยวผมจะไปที่ AirDrop นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาทีหรอกนะ เดี๋ยวขอพยายามเฉลี่ย AirTime ของการทำคลิปก่อนนะครับ เผื่อใครรอเกมไหนเกมไหนก็ว่ากันไปนะ แต่อยู่พยายามทำให้อ่าให้ครบทุกทั้งสี่เกมนะ ดีนะว่า quest รอบนี้ไม่เจอน้องหมานะครับ ไม่นั้นก็ใช้เวลาในการตามหาน้องหมาพักใหญ่อะ แล้ว quest แต่ละอย่างต้องใช้อาวุธปืนอีกนะทุกคนเนี่ยผมไปฟาร์มตามป่าตามเขาไม่ค่อยได้เจอแล้วนะตอนนี้ ต้องไปสอนอแล้วมั้งเน้นสอนอแล้ว เห็นคลิปก่อนมีคอมเมนต์นึงบอกว่า ใช้การ์ดถ้าเราไม่เราไม่ได้เน้นแต่งปืนใช่ไหมเราเอาการ์ดสีเขียวไปเปิดก็ได้นะสิบใบจะมีโอกาสได้ปืนดีๆสัก สามถึงห้า อันนะก็น่าสนใจนะครับน่าลองเหมือนกัน ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะ ถามว่าแต่งปืนไหมก็ พยายามแต่งอยู่นะแต่ว่าปืนที่มีอยู่มันก็แต่งเยอะแล้วอะ ทีนี้ของบางอย่างเราก็ยังหายากนะครับอย่างพวก น้ำมันชโลมปืนนะ ว่าจะลองนะว่าจะลองไปลงโหมดยากของบังเกอร์อัลฟาแต่ตอนเนี้ยเราเคลียร์คิวให้กับ อีเวนต์ใหม่ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามีสัตว์ชนิดใหม่เข้ามานะครับก็อย่างพวกตะโขงนะหมี แล้วก็ยังมีหมูป่านะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมไปโหลดกันนะทุกคน สิบเก้านาฬิกาครับ หรือประมาณห้าโมงเย็นนะ อ่าวันที่ยี่สิบสามนะครับอย่าลืมไปโหลดกันล่ะ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนใครชอบคลิปคลิปเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ อย่างที่เคยบอกนะถ้า คอมเมนต์ด้วยก็จะดีมากนะครับ ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย